ท่านผู้ฟังครับวันนี้วันที่ 13 ตุลาคมครับ วันนวมินทรมหาราช ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันครับ พูดคุยประเด็นนี้กับท่านวัฒนะบุญจับ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและวรรณกรรมครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านช่วยเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ฟังกันค่ะ
คงจะต้องบอกว่า ในการที่เรามาพูดคุยถึงพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ แล้วก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของพระองค์ท่านด้วยเหมือนกัน ดังที่ ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านบอกไปแล้วว่า เป็นวันนวมินทรมหาราชนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกเสียงให้ถูกต้องเลยตามที่กำหนดเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ให้อ่านตัวทรเป็นควบกล้ำก็คือนวมินทรมหาราชนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมการอ่านที่เป็นการควบกล้ำใหม่เพราะปกติแล้วเนี่ย ทอทหารกับรอเรือในภาษาไทยแต่เดิมเนี่ยเราไม่เคยอ่านในการควบกล้ำกันยกเว้นคำอินทนูตัวเดียวนะครับแต่ว่าณวันนี้ทอทหารกับรอเรือเรามีการอ่านเป็นลักษณะของการอ่านที่เป็นทระไปเรียบร้อยแล้วและเป็นพระเป็นควบกล้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ ในส่วนนี้ต้องมีการมาพูดมาคุยกันเพื่อที่จะให้ได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจในพระองค์ท่านเนี่ย ก็เป็นนัยยะอย่างหนึ่งก็คือ ให้บรรดาคนที่อยู่ในชั้นหลัง ที่อาจจะไม่ได้คุ้นกับภาพที่เราได้เห็นกันอยู่สำหรับคนที่อายุ เรียกว่า เกิน 40-50 ขึ้นไปเนี่ยได้ประจักษ์ขึ้นนะครับ
ครับ
คือที่ต้องเน้นอายุประมาณนี้เนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ท่านครองราชย์70 ปีเนี่ย ทรงงานมาอย่างมากมายมหาศาล เพียงแต่ว่า ในช่วงปลายของพระชนชีพของพระองค์ท่านเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ทรงงานนะครับ การทรงงานก็ยังคงทรงงานจนกระทั่งตลอดพระชนชีพไปทีเดียวละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า เราไม่ได้เห็นภาพที่พระองค์ท่านทรงงานแบบที่ลงภาคสนามในภาษาธรรมดาธรรมดากันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้คนรุ่นหลังๆหลายๆคนเนี่ยนึกภาพไม่ออก ในขณะที่ว่า คนรุ่นที่ค่อนข้างที่จะอายุสูงนิดนึงนะครับ 30-40 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีภาพของพระองค์ท่านติดตามมากๆเลยทีเดียว
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งการติดตามผ่านสื่อทางโทรทัศน์ในภาคของที่เป็นข่าวพระราชสำนักนะครับ ดังนั้น คงจะต้องบอกว่า โอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่ เราจะมา เรียกภาพเก่าๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพระองค์ท่านอย่างเดียวจะให้เห็นว่าสิ่งซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 10ท่านทรงมีพระราชปณิธานเอาไว้ในการที่จะสานต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ของดีงามในรัชกาลก่อนมาสู่รัชกาลนี้เป็นภาพอะไรอย่างไรกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือคงจะต้องบอกว่า จากการที่พระองค์ท่าน เป็น เรียกว่าภาพของเราได้ยินเขาเป็นพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินนะครับ คือถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนกับว่า ถ้าเรามองสถาบัน ที่เป็นครอบครัวเล็กสุด ก็คือบ้านเรานี่แหละนะครับคนในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเห็นได้ว่า ในบ้านเราก็จะมีคนที่เป็นสมาชิก หลายคน นะ แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นสมาชิกในบ้านแต่ละคนก็มีบทบาทมีหน้าที่ต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งจะต้องมีแน่ๆในแต่ละบ้านคือทุกบ้านจะต้องมีเจ้าบ้าน
ครับ
นะครับก็คือเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่หนักสุดในการรับผิดชอบกิจการทุกอย่างภายในบ้านของเรา ประเทศไทยก็เหมือนกับเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่ๆโดยที่เจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีการเรียกขานกันว่าพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งแน่นอนว่า ระบบเรื่องราวพวกนี้เนี่ย ในประเทศที่ไม่มีระบบกษัตริย์คงนึกภาพอะไรไม่ออกนัก เนื่องจากว่า เขาไม่ได้อยู่บ้าน ว่ากันละกัน เขาแค่เช่าบ้านอยู่
ค่ะ
แต่บ้านเราอยู่บ้าน การปกครองแบบกษัตริย์นั้นมีเจ้าของบ้านมีเจ้าบ้านนะครับดังนั้นเนี่ย เจ้าของบ้าน แน่นอนครับ ในแง่เป็นภาคธุรกิจ การที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นก็ต้องมีการดูแล มีการพัฒนา มีการที่จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้บ้านนั้น เสียหายชำรุดทรุดโทรม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำให้เกิดความสุขสงบและความเจริญก้าวหน้าขึ้นในบ้าน เมืองไทยเราเป็นอย่างนั้น โดยที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา ดังนั้น การที่พระองค์ท่านขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 นั้นเราจะเห็นได้ว่า ตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านรวมทั้งตลอดช่วงระยะเวลาที่ท่านครองราชย์นั้น ท่านทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่เป็นต้องบอกว่าวิเศษสุดเลยทีเดียวจนกระทั่ง บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ย นำวิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยไปปรับใช้ในหลายๆประเทศด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเราถามบอกว่าพระราชกรณียกิจในพระองค์ท่านทำอะไรบ้างนะครับก็คงจะต้องบอกว่า มากมายมหาศาลจริงๆ ถึงได้บอกว่า70 ปีนี่พระองค์ท่านไม่ได้ทรงหยุดหย่อนในการที่ทรงงานเลยนะครับ และการทรงงานนั้น ก็ไม่ได้เป็นการทรงงานในส่วนที่ให้พระองค์ท่านมีความสุขนะ
ครับ
ท่านให้คนที่อยู่ในบ้านของท่านก็คือบรรดาประชาชนคนไทยเนี่ยมีความสุข โดยที่ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอะไรเลยนะครับคือทุกคนถือว่าเป็นคนที่ท่านต้องดูแลเป็นลูกที่ท่านต้องดูแลทั้งนั้นเลย ดังนั้น ในภาคของการที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือว่า สิ่งที่พระองค์ใส่พระทัยเป็นอย่างสูง ก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งแน่นอน ในแง่ของความเป็นอยู่ที่ดีคงจะหนีอะไรไม่พ้นไปจากสิ่งซึ่งทำให้เรียกว่าปัจจัยพื้นฐาน ที่เรียกว่าปัจจัยสี่มีความถึงพร้อม เข้าถึงง่าย
ครับ
ไม่ขาดแคลน มีคุณภาพแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ดังนั้น เราจึงจะเห็นได้ว่า ในช่วงกิจกรรมที่เป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างท่านจะเอาเรื่องของธรรมชาติเป็นที่ตั้งให้สมบูรณ์ก่อนเพื่อนเลย นะครับ เพราะว่าธรรมชาติเป็นสิ่งซึ่งเป็นรากในการที่จะหล่อเลี้ยง ในการที่จะแปรรูปในการที่จะพัฒนา ในการที่จะมีอะไรอีกหลายหลายอย่างที่เกี่ยวเนื่องกัน คือถ้าธรรมชาติไม่ดีไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย ส่วนที่เป็นปลายแล้วก็สืบเนื่องต่อมาเนี่ย จะไม่สามารถทำได้
ค่ะ
ไม่มีน้ำ หลายสิ่งหลายอย่างทำอะไรต่อไม่ได้เลย
ครับ
ไม่มีดินที่สมบูรณ์หลายสิ่งหลายอย่างไม่สามารถเจริญงอกงามได้เลย นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเห็นชัดๆเลยเนี่ย กรณียกิจของพระองค์ท่านโดดเด่นๆก็คือบรรดาทรัพยากรที่จำเป็นที่จะต้องสงวนรักษา และ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้ตั้งแต่ทรัพยากรทางด้านน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่า พระองค์ท่านใส่พระทัยเรื่องนี้มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่พระองค์ท่านทรงเห็นนั้นทุกวันนี้ก็บอกว่าเป็นจริงแล้ว
ครับ
เพราะว่า เราจะเริ่มเห็นว่าเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป ใครจะเคยคิดกันบ้างว่าวันนี้เราจะต้องมามีการแย่งทรัพยากรน้ำใช้ระหว่างกันและกัน
อืมค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำงานหากินทางด้านเกษตรกรรมอย่างเดียว มันเป็นภาวะของโลกเลยทีเดียวล่ะ
ค่ะ
ที่วันนี้น้ำเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ ดังนั้น ในแง่ของการทำการ บำรุงรักษาทรัพยากรน้ำนั้น ถ้าไปดู พระราชกรณียกิจรวมทั้งสิ่งที่เรียกว่าโครงการตามพระราชดำริของพระองค์ท่านนั้นนะ มีทั้งการแก้ปัญหาภัยแล้งในเขตพื้นที่ที่ไม่มีน้ำมีเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอุทกภัยในเขตที่น้ำมากหรือในเวลาที่น้ำมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะควบคุมได้ รวมไปถึง การบำบัดน้ำเสีย คือมีอยู่แต่น้ำใช้ไม่ได้นี่เห็นว่าทรงแก้ไขทั้งระบบเลย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โครงการพัฒนาแหล่งน้ำมันก็มีทั้งโครงการขนาดใหญ่ในการที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาทั้งภัยแล้ง แก้ปัญหาทางน้ำท่วมได้ นะเราจะได้ยินชื่อเขื่อนใหญ่ๆเช่นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ที่จังหวัดลพบุรีนะครับจนถึงโครงการขนาดกลางๆหรือว่าขนาดเล็กๆในการที่จะดูแลน้ำที่เป็นพวกฝายพวกอ่างเก็บน้ำนะโดยที่พระองค์นั้นได้ทรงคำนึงถึงลักษณะของภูมิประเทศ รวมทั้งสภาพของแหล่งน้ำตามความเหมาะสมว่าพื้นที่นั้นควรกระทำแค่ไหนอย่างไร แล้วเห็นได้ว่าการที่พระองค์ทรงทำการ เรียกว่า โครงการเกี่ยวกับน้ำเนี่ย ไม่ได้เป็นการที่ทรงออกแบบโครงการโดยการที่ฟังรายงานจากฝ่ายปฏิบัติราชการอย่างเดียว
ค่ะ
พระองค์ ไปดูพื้นที่ด้วยพระองค์เองเลย เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นภาพที่เราเห็นทันที่ยังทรงลงพื้นที่อยู่เนี่ย สิ่งที่ไม่เคยอยู่ห่างพระวรากายของพระองค์ท่านเลยคือกล้องถ่ายรูป
ครับ
วิทยุมือถือ
ค่ะ
แล้วก็แผนที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และต้องบอกว่า ท่านจะทรงรู้ในทุกพื้นที่เลยว่ามีธรรมชาติเป็นอย่างไร แม้กระทั่งการออกแบบหรือว่าการเสนอที่เป็นของราชการนำเสนอมาเพราะนั้นต้องทรงปรับปรุงแก้ไขหรือว่าตนทำได้ทำไม่ได้หรือควรปรับอย่างไร เพื่อที่จะให้เหมาะกับพื้นที่ตรงนั้นจริงๆและไม่มีปัญหากับพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วย นั่นจะเห็นได้ว่า ประชาชนที่ได้รับประโยชน์แล้วก็ผลกระทบจากโครงการนั้น มีผลในเชิงบวกเป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็ถือว่า ทุกอย่างนั้นทรงเอาเรื่องความสุข แล้วไม่ให้ความทุกข์นั้นมากขึ้น มาเป็นส่วนสำคัญที่พระองค์ท่าน ในการที่จะ ทรงพิจารณา พัฒนาทรัพยากรเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เห็นว่ามีการทรงวิจัยมีการริเริ่มโครงการฝนหลวงนะอันนี้ก็เพื่อช่วยที่จะบรรเทาแล้งสำหรับพื้นที่นอกเขตชลประทานด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ในเขตของเมืองสำคัญอย่างกับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลที่ประสบพบบรรดาปัญหาน้ำท่วมปัญหาเน่าเสียนี่บ้านทางฝั่งเมืองในเมืองเกิดปัญหาใหญ่นะครับ ก็ การมีพระราชดำริในการที่เรียกกันว่าโครงการแก้มลิงนะวันนี้หลายๆคนอาจจะงงๆแต่ว่าคนที่อยู่ในยุคสมัยของพระองค์ท่านจะคุ้นคำนี้เป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในการที่จะ ควบคุมการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแล้วก็ บรรดาลำคลองต่างๆก่อนที่จะลงสู่อ่าวไทยตามจังหวะการขึ้นลงของระดับน้ำทะเล
ครับ
แล้วก็ถือเป็นการเรียกว่าใช้น้ำดีไล่น้ำเสียออกจากคลองได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะเคยเห็นที่เป็นการเป็นเครื่องกลในการเติมอากาศ นะซึ่งบางคนก็อาจจะเห็นแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะซึ่ง ถ้าเราอยู่ในช่วงพระองค์ท่านทำการงานเหล่านี้อยู่เราจะคุ้นคำว่ากังหันชัยพัฒนา
ค่ะ
ซึ่ง
ครับ
เป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำโดยการที่เพิ่มออกซิเจนนะนี่ถือว่าเป็นประดิษฐกรรมสิ่งประดิษฐ์จากหนึ่งพระองค์ท่านที่ได้รับสิทธิบัตรด้วยนะครับ คราวนี้ ในภาคของดิน ก็ไม่ได้ทรงละเลยนะถือว่าน้ำไม่ก็ทรงทำงานที่เป็นพระราชกรณียกิจครอบคลุมทุกด้านนะครับ ในภาคของดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งนอกเหนือจากน้ำจะเป็นตัวหล่อเลี้ยงแล้วการปลูก ส่วนมากเขาต้องใช้ดินเป็นสำคัญ ดังนั้น ดินที่ดี ก็มีผลในการเพิ่มผลิตผล
ครับ
หรือว่าจะปลูกพืชได้ไม่ได้ ถ้าเรานึกถึงสภาพของดิน ดินที่แย่ สำหรับคนบางคนก็คือละเลยเป็นแล้วก็ปล่อยให้เป็นที่ว่างเปล่าแต่พระองค์ท่านไม่นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินโครงการที่ชื่อว่าแกล้งดิน นะครับซึ่ง คนปัจจุบันนี้อาจจะงงๆว่าแกล้งดินคืออะไรนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่า ในช่วงที่พระองค์ท่านได้เยี่ยมราษฎรในจังหวัดนราธิวาส ถ้าไล่กันก็คงจะต้องบอกว่า ตกประมาณจะ40 ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่ปี 2524 คงจำกันได้นะครับ คือในการที่เสด็จพระราชดำเนินดูสภาพภูมิประเทศแล้วก็เยี่ยมเยือนประชาชน ในที่นราธิวาสเนี่ย ทรงพบว่า ดินในพื้นที่พรุนะพรุเนี่ยคือดินที่อยู่ใน มีน้ำขังอยู่เป็นช่วงๆเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ดินพื้นที่พรุที่มีการชักน้ำออก นะ มีสภาพเป็นดินเปรี้ยว
ค่ะ
นะครับทำให้เพาะปลูกไม่ได้เลย ก็เลยมีพระราชดำริให้ส่วนราชการเนี่ยพิจารณาหาแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่พรุที่มีน้ำแช่ขังตลอดปี ว่าทำยังไง ที่จะให้เกิดประโยชน์ในการเกษตรได้มากที่สุด แล้วก็ คำนึงถึงผลการที่มันจะกระทบต่อระบบนิเวศด้วย
ครับ
นะครับ คือการแปลสภาพจากดินเปรี้ยวจัดให้เป็นดินที่ทำงานได้เนี่ย ต้องบอกว่า มีการศึกษาที่พระองค์เห็นว่าเหตุที่มันดินเปรี้ยวอย่างนี้เนี่ยเพราะมีอินทรีย์วัตถุคือบรรดาพวกซากพืชเน่าเปื่อยเนี่ยมันทับถมอยู่ตรงโอ้ยประมาณเมตร2 เมตรเลยนะครับทำให้ตรงนั้นเป็นดินเลน นะ แล้วก็เป็นดินเลนที่มีสารประกอบกำมะถันค่อนข้างจะมากทีเดียว ดังนั้น พอดินแล้ง ไอ้เจ้าสารที่อยู่ในที่ว่าไพไรต์เนี่ย มันก็ทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วก็ปลดปล่อยพวกบรรดาพวกกรดกำมะถันออกมาทำให้ดินเนี่ยแปรสภาพเป็นดินกรดจัดหรือว่าเปรี้ยวจัด
ค่ะ
ซึ่งด้วยจุดนี้นะครับเราอาจจะเคยได้ยินโครงการแกล้งดินเนี่ยเกิดขึ้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ
ก็ได้มีการดำเนินการสนองพระราชดำริในการที่ว่าเรียกแกล้งดิน เพื่อที่จะศึกษาการเปลี่ยนแปลงความเป็นกรดของดินโดยการที่เริ่มจากการ ในเมื่อมันเปรี้ยวใช่ไหม
ครับ
ก็แกล้งให้มันเปรี้ยวที่สุดเลย
อืม
คือให้มันดินแห้งแล้วก็กลับมาเปียกสลับกันไปแห้งเปียกแห้งเปียกทำไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดิน ซึ่งตรงนี้จะไปกระตุ้นให้สารในเซลล์ไพไรต์เนี่ยทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ
ครับ
แล้วก็ปลดปล่อยกรดกำมะถันออกมาให้หมดเลย
อืม
ทำให้ดินเป็นกรดจัดพอถึงขั้นที่ว่าแกล้งดินให้เปรี้ยวสุดขีดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถึงจุดที่พืชไม่สามารถเจริญงอกงามได้ จากนั้นก็ตัวเนี้ยมาหาวิธีการปรับปรุงดินดังกล่าวเนี่ยให้สามารถปลูกพืชได้
ครับ
ซึ่ง วิธีการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวก็เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยนะครับทรงใส่พระราชทัยในการที่ทั้งสังเกต
ใช่ครับ
ทดลองปฏิบัติจนกระทั่งได้ผลนะครับ ซึ่งคงก็ต้องบอกว่านี่คือพื้นฐานหลักๆที่เราเห็นว่า กับน้ำกับดินนะซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญในการที่ทำให้บ้านเมืองอยู่ดีกินดีและคนมีอันจะกินเนี่ย ท่านไม่ทรงละเลยบรรดาธรรมชาติพื้นฐานเหล่านี้เลย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ นอกจากนั้นนะ ก็คงเรียกว่า มีทฤษฎีสำคัญมากๆที่เรียกว่าพอเพียง
ครับ
ซึ่ง ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย หลายๆคนมองว่าโอ้ยเป็นพอเพียงได้ยังไงในเมื่อสังคมโลกส่วนใหญ่ เขาต้องการจะกอบโกยให้มาก รวยให้เร็ว
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้มองอย่างนั้น แล้วคำว่าพอเพียงในพระองค์ท่านเนี่ย แม้กระทั่งทรงอธิบายเองแล้ว ก็ยังเข้าใจผิดกันเยอะแยะ ทำนองว่าพอเพียงคือไม่รวย
อา
นะครับพอเพียงคือ ไม่มีอะไรมากไปกว่าที่เป็นอยู่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลย คำว่าพอเพียงของแต่ละคน ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ดังนั้นคนที่พอเพียงในลักษณะของคนที่ มีฐานะมีทุนทรัพย์มากก็มีพอเพียงระดับหนึ่ง เพียงแล้วคำพอเพียงของพระองค์ท่านคืออย่าทำอะไรเกินกำลัง นะครับอย่าทำอะไรเกินกำลังเพราะว่าในส่วนในจุดที่ทรงมองสำคัญก็คือว่าการที่เราจะอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวรเนี่ย และดีที่สุดก็คือการที่อยู่กับตัวเองโดยที่พยายามพึ่งพาคนอื่นให้น้อยที่สุด ดังนั้นก็เลยเกิดเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยการที่ ไม่ต้องไปทำอะไรแบบที่ฝรั่งเขานิยมหรือแห่กันในการทำว่าจะต้องปลูกของอย่างเดียวจะต้องทำนู่น พอมันมีการทุกอย่างที่ผสมผสานกันมาในบรรดาโรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพืชก็บรรเทาเบาบางเนื่องจากว่าพอไม่ได้มีการปลูกพืชแบบอย่างเดียวเนี่ย บรรดาสัตว์ที่เป็นศัตรูพืชหรือว่าบรรดาโรคที่เกิดขึ้นกับพืชก็เรียกกันว่า เบาลงมาได้เยอะนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนะฮะรวมทั้ง ความเป็นอยู่ จะมีความคิดของพระองค์ที่มักจะใช้คำว่า ตามพระราชดำริเกิดขึ้นมากมายมหาศาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของด้านอื่นๆนะครับด้านการสาธารณสุข นะพอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินสมบูรณ์แล้ว
ครับ
สุขภาพก็จำเป็น งั้นจะเห็นได้ว่าในการที่ส่งออก ไปอยู่ในดินแดนต่างๆในเขตพระราชนิเวศของพระองค์บ้างรวมทั้งทุกที่ในแผ่นดินไทยบ้าง ขณะทรงงานเนี่ยก็จะมีการที่เรียกว่า คณะแพทย์ติดตาม เห็นไหมครับ
ครับ
ซึ่งคณะแพทย์ที่ติดตามไปเนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยเยียวยารักษาผู้ป่วยที่ทรงได้พบได้เห็นได้ทันที นอกจากนั้นก็ยังมีการริเริ่มโครงการทางด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขอีกเยอะแยะมากมายเราอาจจะเคยได้ยินโครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานโครงการพิเศษตามพระราชประสงค์หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่โครงการศัลยแพทย์เยอะแยะเลยนะครับลักษณะที่เป็นลักษณะของการที่ รักษาสุขภาพให้ความสมบูรณ์ แล้วก็ทรงใส่พระทัยในการที่จะให้คนรักษาสุขภาพให้ดีนะครับโดยการที่ไม่ได้มุ่งมองในการที่ต้องไปหาหมอเป็นที่สำคัญคือถ้าสุขภาพดีแล้ว ทำอะไรได้เยอะแยะ
ค่ะ
นะคือถ้าหาสุขภาพไม่ดีให้มีเงินเป็นร้อยเป็นล้านทำอะไรก็ไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ อา
ถ้าสุขภาพดีแล้วการเจ็บป่วยก็ลดลง
อืม
ภาระในการที่จะต้องดูแลก็เบาบางการใช้จ่ายก็ลดลงไปด้วยปริยายนะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้น ทางภาคการศึกษา ก็ไม่ได้ส่งละเลย จะเห็นได้ว่าในแง่การศึกษานั้นก็ได้มีการพระราชทานพระราชทรัพย์จัดตั้งบรรดากองทุน ไม่ว่าจะเป็น มูลที่อนันทมหิดลซึ่งเป็นทุนศึกษาในการควิชาแขนงต่างๆเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีทุนออกไปศึกษาหาความรู้ต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์อีกหลายแห่งด้วยกัน ที่เราคุ้นๆก็คือโรงเรียนจิตรลดา
ครับ
โรงเรียนราชวินิตโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับรวมทั้งโรงเรียนอื่นๆอีกมากในมหาศาล แล้วการตั้งโรงเรียนก็บอกแล้วว่าไม่ใช่แค่มีโรงเรียน สำหรับคนที่ไม่มีทรัพย์ไม่มีทุนก็ส่งตั้งทุนการศึกษาพระราชทานให้ด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีมากมายมหาศาล ในแง่ของสังคม ก็คงจะต้องบอกว่าสิ่งเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องเราเห็นบ่อยมากแล้วก็เห็นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ดังนั้นเราก็คงจะยินคำว่าสงเคราะห์เกิดขึ้นเยอะเลยใน
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่อยู่ในโครงการในการดูแลสังคมของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ในแง่ของการที่ การสร้างสัมพันธภาพกับต่างประเทศ
ครับ
นะครับ ก็ไม่ได้ละเลยเหมือนกัน นะจะเห็นได้ว่าตลอดระยะที่พระองค์ท่านทรงงาน มีโอกาสมีความจำเป็น ท่านก็จะ เรียกว่าไปเยี่ยมเยือนไปดูความเจริญก้าวหน้าของคนต่างถิ่นต่างที่นะนั่นจะเห็นได้ว่าในช่วงที่พระองค์ท่านได้ทรง ประพาสต่างประเทศหรือว่าพระราชดำเนินต่างประเทศนั้น ซึ่งมีตั้งแต่ในพื้นบ้านใกล้ๆเราตั้งแต่เอเชียนะครับไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ยนะครับ เรียกว่า พอเริ่ม การที่จะ เสด็จพระราชดำเนินต่างประเทศเนี่ย ก็เพิ่งจะเริ่มว่าปี 2502 นะครับโดยการที่
ครับ
ประเทศเวียดนามอินโดนีเซียพม่านะอันนี้ก็คงจะเป็นภาคต้นๆนะครับในการที่เสด็จพระราชดำเนินแล้วก็ในส่วนของการเสด็จนั้น มาเรียกว่า ห่างหายกันไป ก็คือหลังจากพุทธศักราช 2510 แล้วเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
เสด็จอิหร่านเสด็จสหรัฐอเมริกาเสด็จที่แคนาดาจากนั้น พระองค์ท่านก็ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศอื่นๆในการที่ต้องออกจากประเทศไทยไปอีกเลยเพราะว่าทรงเห็นว่า พระราชภารกิจภายในประเทศนั้นมีมากขึ้นเยอะเลย แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับหากว่าประมุขหรือว่ารัฐบาลของประเทศใดกราบบังคมทูลเชิญให้เสด็จไปเยี่ยมเยือน พระองค์ท่านก็จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชโอรสบ้างพระราชธิดาบ้าง เสด็จพระดำเนินแทนพระองค์เพื่อเจริญพระราชมัยตรีนะครับซึ่ง
ค่ะ
หลังสุดที่เราเห็นอยู่ก็คือ ประมาณปี พุทธศักราช 2537 ที่พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินเยือนประเทศลาว
ครับ
พร้อมด้วยเสด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพระองค์ท่านนะครับซึ่งนี่ถือว่า เป็นการเยือนต่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ว่างเว้นมาเกินกว่า30 ปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในแง่กิจวัฒนธรรมพระองค์ท่านไม่ได้ละเลยนะมีการฟื้นฟูการแสดงมีการที่จะทำหนังสือเกี่ยวกับโน้ตเพลงไทย
ค่ะ
มีการตั้งโรงละครหลวงขึ้นมามีการออกแบบอาคารที่เป็นการผสมผสานบ้างการประยุกต์บ้างนะครับและการกีฬาก็เห็นว่าพระองค์ท่านถึงขนาดว่าเป็นนักกีฬา แข่งขันในนามประเทศไทยเลยนะเห็นได้ว่าพระราชกรณียกิจในพระองค์ท่านนั้นมีมากมายมหาศาลซึ่งต้องบอกว่าระยะเวลาที่เราคุยกันอย่างนี้เนี่ยคงจะไม่พอในการที่จะบรรยายทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า หลังจากที่พระองค์ท่านได้สวรรคตไป ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 พระสนิกร รวมทั้งภาคราชการก็เลยมีความ สำนึกในพระกรุณาธิคุณ โดยการที่ประกาศให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเนี่ยซึ่งในวันนั้นนะครับเรียกว่าเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่าน
ครับ
ยังไม่ได้มีชื่อเป็นงานเป็นการนะครับจนกระทั่งปีนี้นะครับนะถือว่าเป็นปีที่ 7เรียกว่าสัตตมวัตสัตตมะก็คือ 7 วัสสะก็คือปีนะครับ
ครับ
ก็เลยมีการขอพระกรุณาพระราชทานนาม ของวันนี้ นะครับที่เคยเรียกว่าวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นชื่อที่กระชับสั้น ซึ่งปีนี้เป็นปีแรก ที่เรียกวันนี้ว่าวันนวมินทรมหาราชครับในส่วนของในหลวงรัชกาลที่ 10นั่นนะครับ บรรดาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนั้น ไม่ได้มีอะไรที่ ตัดทอน
ครับ
ในส่วนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงงานเอาไว้เลยนะครับแล้วก็คงจะต้องบอกว่า หลายสิ่งหลายอย่าง คือไม่ได้นับหนึ่งในราชการของพระองค์ท่าน นะครับเราจะเห็นได้ว่าด้านการเกษตรกรรมนะครับในหลวงรัชกาลที่ 10เมื่อตอนที่ยังเป็นสยามกุฎราชกุมารนะครับ ก็ได้มีการเสด็จพระดำเนินไปทำการเกี่ยวเนื่อง เราจะได้เห็นเรื่องของการที่ทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวาวัชพืชนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในการเพาะปลูกเป็นการเพิ่มผลผลิตที่แหลมสแก
ครับ
ที่เดิมบางนางบวชสุพรรณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินในการแทนพระองค์ในภาคของการเกษตรเช่น ในพระราชพิธีพืชมงคลเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ด้านการต่างประเทศนั้นคงไม่ต้องพูดถึงเราเห็นได้แล้วว่าพระองค์ท่านนั้น ได้เยือนวิประเทศทั่วทุกทวีป นะ เพื่อที่จะเจริญพระราชมัยตรีในนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ แง่ด้านการศาสนาก็คงจะเจริญรอยตามบุรพกษัตริย์ของพระองค์ท่านนะถือว่าเป็นที่ซาบซึ้งใจในการที่จะทำงานทางด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในแง่ของ การที่ แต่งตั้งบรรดาพระ ที่ประพฤติดีปฏิบัติดีเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงธรรมอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านการทหารการจัดการน้ำยังคงทำต่อเนื่องนะครับจะเห็นได้ว่าพวกโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ภัยแล้งของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี 64 ที่เราได้ข่าวกันไปเนี่ยนะครับ
ครับ
กับการที่ชาวบ้านชาวเมืองเดือดร้อนจากการ วิกฤตภัยแล้ง ท่านลงมือทำงานให้ทั้งหมดในการแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็การสังคมสงเคราะห์พระองค์ท่านนั้นก็คงจะต้องบอกว่าอย่าทำอย่างต่อเนื่องงั้นเราจึงไม่น่าแปลกใจว่าพอเวลามีเรื่องสำคัญที่ชาวบ้านเดือดร้อน พระองค์ท่านจะ ยื่นมือมาช่วยทันทีในแง่ของการที่ว่าสงเคราะห์บุคคลที่ได้รับเหตุต่างๆในบ้านเมืองเราอย่างต่อเนื่องอยู่สม่ำเสมอ รวมทั้งดูแลผู้บรรดาผู้ที่ได้โอกาสหรือขาดโอกาสอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสาธารณสุขเนี่ยเห็นชัดเจนมากนะครับว่าช่วงโควิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ครับ
โอ้พระองค์ท่านนี่ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการที่ดูแลประชาชนคนไทยมากมายมหาศาลจริงๆครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้นะครับขอบคุณท่านอาจารย์วัฒนะบุญจับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและวรรณกรรมที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ